มันเย็นก็ดีร้อนก็ดีก็สามารถที่แตกดับได้ มนุษย์เฮาเป็นสัตว์ที่ประเสริฐ สามารถที่พัฒนา สิ่งต่างๆมาอำนวยความสะดวกสบาย ให้แก่เฮาได้ว่าซั่นเถาะ อันนี้เรียกว่าธรรมชาติภายนอก ชีวิตของเฮาเป็นอยู่ได้เพราะพวกเฮาทั้งหลายบริหารมาจากศิลา อัตภาพร่างกายของเฮาเนี่ย มันเกิดมา ด้วยเหตุด้วยปัจจัย ในเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วมันก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย คำว่าตามเหตุตามปัจจัยนี่ร่างกายของคนเฮามันเกิดมาจากดินน้ำลมไฟ รูปธรรมเนี่ย มันเกิดมันมีมันมาจากดินน้ำลมไฟ ดินน้ำลมไฟ มันก็ตกอยู่ใต้กฎของธรรมดาคืออนิจจังทุกขังอนัตตา อันนี้เรียกว่าตามเหตุตามปัจจัยเพราะฉะนั้นชีวิตของทุกคนทุกคนเกิดมาแล้วก็มีความแก่ เป็นธรรมดา มีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดาและมีความตายเป็นธรรมดา อันนี้คือธรรมดาของโลก พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงสอนไว้ ให้ชาวโลกทั้งหลายในหูตาสว่าง เกิดสติเกิดปัญญา เข้าใจตามสัจธรรมที่มันเป็นอยู่มีอยู่ เพื่อหยังเพื่อสิบ่ให้เกิดความทุกข์หลาย อย่างพวกเราทั้งหลายเกิดมานั่นแหละก็มีพ่อมีแม่ ในเมื่อมีพ่อมีแม่ ต่อไปก็มีลูกมีหลาน มีสามีมีภรรยา แต่ว่าพ่อก็ดีแม่ก็ดีลูกก็ดีหลานก็ดีสามีก็ดีภรรยาก็ดี เกิดมาแล้วนั่น ทุกคนทุกคนจะต้องเฒ่าจะต้องแก่ คันพ่อแม่เฮาเฒ่าเฮาแก่เฮาก็บ่มีความสุข พ่อแม่เฮาเจ็บเฮาป่วยเฮาก็บ่มีความสุข ผัวป่วยเมียก็บ่อยู่ดีสำบายบ่สำบายใจเมียป่วยผัวก็บ่สำบายใจเป็นทุกข์ พ่อแม่ เจ็บพ่อแม่ป่วยลูกๆก็บ่อยู่ดีสำบายจิตสำบายใจ อันนี้นำมาซึ่งความทุกข์ โทมนัสคือความเสียใจ และก็ปริเทวะ เห็นว่าความพิไรลำพันธ์ความอาลัยอาวรณ์ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่กล่าวมาย่อๆนี่แหละเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ เพราะฉะนั้นชาวโลกทั้งหลาย ที่เกิดมาแล้ว สิ่งเหล่านี้ย่อมได้รับเสมอกันเบิด ยากดีมีจนข้นแค้นอนาถาถือกระเบื้องขอทานถือกะลาขอข้าว มียศถาบรรดาศักดิ์สูงต่ำ แม้แต่ราชาพระมหากษัตริย์ ก็ย่อมได้รับเสมอกันโดยทั่วหน้า บ่มีผู้ใดสิหลีกสิ่งเหล่านี้ไปได้ เพราะฉะนั้นธรรมชาติอันนี้นะ มันเฒ่ามันแก่มันเจ็บมันป่วยสุดท้ายมันก็สลาย เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ภาวะของโลก ภาวะของโลก เป็นอยู่จังซี่ผู้ใดเกิดมาสู่โลกนี้เป็นคือกันเบิด คันเฮาบ่ทำความเข้าใจตามหลักที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นี่ ก็สิเป็นทุกข์หลายว่าซั่นเถาะ อย่างผัวตายจังซี่โอ้ยใจสิหลุดสิขาด ผู้ใดเคยนะก็สิฮู้จักว่าซั่นเถาะ อยากให้ผัวคืน และบ่อยากให้ผัวตาย พ่อแม่ตาย ก็อยากให้พ่อแม่คืนมา เพราะว่าพระคุณของพ่อของแม่ล้นฟ้าเหลือแผ่นดิน อยากให้พ่อให้แม่อยู่นำให้ความอบอุ่นแก่ลูก ผู้ใดมีพ่อมีแม่ถือว่ามีห่มโพห่มไส้ ให้ความอบอุ่น ให้ความหักความแพงให้ความเอ็นดูกูน่าลูกๆเห็นพ่อเห็นแม่นั่งอยู่เฮือนอยู่ซ่านก็อิ่มอกอิ่มใจสบายอกสบายใจชื่นอกชื่นใจดีอกดีใจ เพราะว่าชีวิตของพวกเฮาทั้งหลายทุกคนทุกคนนี่อาศัยพ่ออาศัยแม่เป็นผู้ให้มา บ่มีผู้ใดสิให้เฮาได้นอกจากพ่อกับแม่ เพราะฉะนั้นในเมื่อพ่อแม่เพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่เพิ่นเจ็บเพิ่นป่วยจังเฮาก็รู้ตน เวลาพ่อแม่จากไปเฮาก็เสียดาย อยากให้เพิ่นคืนมาจังซี่บ่อยากให้เพิ่นล้มหายตายจากเฮาไป แต่ว่ามันก็บ่สามารถที่ ได้คือเฮาคิด อย่างเมียตายจังซี่ผู้ใดเมียตายก็สิฮู้จักดีว่าแต่ละรสชาติมันเป็นแนวใดความทุกข์เป็นจังได บัดนี้นอกจากผัวบ่ตายเมียบ่ตายแต่ว่า เฮ็ดผิดของหมองใจกันก็เป็นทุกข์ หลังเทื่อเมียก็เฮ็ดให้ผัวนี่แสบว่าซั่นเถาะ เจ็บอกเจ็บใจ หลังเทื่อผัวเฮ็ดให้เมียเจ็บอกเจ็บใจ เกิดทะเลาะเกิดความวิวาทบาดหมางกันเกิดการแตกแยกกันบ้านแตกสลายขาด ก็เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์บ่แม่นน้อย อันนี้ล้วนแล้วแต่นำมาซึ่งความทุกข์นานาประการ ในเมื่อโลกของเฮามันเป็นจังซี่ ความทุกข์มันก็เกิดขึ้นครอบงำจิตของชาวโลก เพราะฉะนั้นพุทธเจ้าของเฮาอุบัติเกิดขึ้นมาในโลกว่า สัมพุทโธโลเกอุปันโน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วในโลก จังสี่แจงแสดงธรรมะ แสงสว่างคือธรรมะเนี่ย ที่พระพุทธเจ้าพระองค์เรียกตรัสไว้เรียกว่าธรรมะปทีโปเนี่ย ดวงประทีปคือปัญญา ดวงประทีปคือธรรมะประทีปธรรมมันนะ พระองค์ขึ้นในโลก ผู้ใดบัดนี้มีบุญวาสนาบารมี ก็เกิดในยุคที่มีพระพุทธศาสนา ในเมื่อเกิดในยุคที่มีพระพุทธศาสนาแล้ว ก็สามารถ ที่ได้ฟังธรรมะ มีโอกาสได้ฟังธรรมะ ในเมื่อได้ฟังธรรมะแล้วก็ สามารถที่เข้าใจธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางตลอดสูงสุด ก็ได้ รับความสุขความสงบความร่มเย็นจากธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ นี่มันเป็นแนวนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย สัจธรรมคือความจริงเนี่ย ที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้ให้พวกเฮาทั้งหลายได้หูตาสว่างว่าซั่นเถาะสมมติว่ามันเกิด สิ่งใดๆขึ้นมาตามภาวะของโลก อย่างความแก่ปรากฏขึ้น แก่เราก็ดีแก่ผู้อื่นก็ดีเราก็พิจารณาว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ คันเจ็บป่วยเกิดขึ้นแก่พ่อแก่แม่แก่ผัวแก่เมียแก่ลูกแก่หลานแก่พี่แก่น้อง แก่ผู้ที่เฮาเคารพนับถือเป็นต้น เฮาก็พิจารณาว่าเรามีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บป่วยไปไม่ได้อันนี้มันคือธรรมดา ภาวะของโลกเป็นอย่างนี้ ที่ในเมื่อพ่อก็ดีแม่ก็ดีลูกหลานก็ดีพี่น้องก็ดีผัวเมียตาย ผู้ที่เคารพนับถือตายบัดนี้ เฮาก็พิจารณาตามสัจธรรมคือความจริงของโลกว่าเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ คันเฮาเข้าใจตามสัจธรรมตัวนี้แล้ว ถึงว่าภาวะของโลก มันสิเกิดขึ้น คือความแก่ความเจ็บป่วยและความตาย แต่เฮา ก็พิจารณาตามสภาพความเป็นจริงแล้วความทุกข์ก็ย่อมไม่ครอบงำจิต เพียงพิจารณาตามเหตุตามปัจจัยให้เกิดธรรมสังเวชว่าโอ้ชีวิตทุกชีวิตเกิดมาแล้วจะต้องเป็นอย่างนี้กันทุกรูปทุกนาม บอกง่ายๆว่า ธรรมสังเวชที่บ่แม่นความโศกเศร้าโศกาอาดูรเสียใจพิไรลำพันธ์อะไรอาวรณ์ใด ธรรมสังเวช เกิดขึ้นในจิตในใจเฮานี่ มันสิพิจารณาว่าโอ้ชีวิตทุกชีวิตเป็นอย่างนี้กันหมดเนาะ ไม่สามารถที่จะเป็นไปตามความปรารถนาของผู้ใดใครผู้หนึ่งได้ เรามีพ่อมีแม่เคารพพ่อเคารพแม่อย่างสุดหัวใจ เคารพพ่อเคารพแม่ ด้วยเสียงกล้าวเว้าง่ายๆว่าเฮา หักพ่อหักแม่ส่ำใดเลี้ยงเพิ่นดีส่ำใดก็ตามพ่อแม่เราจะต้องแก่เนาะเจ็บป่วยเป็นในสุดท้ายพ่อแม่เราจะต้องจากไป อันนี้คือธรรมสังเวชเกิดขึ้นเป็นจังซี่ ในเมื่อผู้ใดเข้าใจตามสัจธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้จังซี่ภาวะของโลกมันสิเป็นจังไดก็ตามว่าซั่นเถาะก็สิบ่เกิดความทุกข์แก่บุคคลผู้นั้นอันนี้เรียกว่าดวงประทีปโผล่ขึ้นที่จิตใจ ดวงประทีปคือปัญญาดวงประทีปคือธรรมะโผล่ขึ้นที่จิตใจของบุคคลผู้ใดแล้วบุคคลผู้นั้นจะคลายจากความทุกข์ความโศกความพิไรลำพันธ์ ความอาลัยอาวรณ์สรุปง่ายๆว่าความทุกข์สิบ่ท่วมทับจิตใจ สิเขาเข้าใจอันนี้พวกเขาทั้งหลาย ในเมื่อถึงเดือนห้าเป็นภาวะของความร้อน ถึงสิร้อนส่ำใดก็ตามภาวะภายนอก ถ้าเรามี ธรรมะในดวงใจในดวงจิตแล้วนะ สภาพจิตของบุคคลผู้นั้นจะไม่ร้อนไปตามภาวะของโลก มีแต่เย็น สงบ เย็น สงบเย็นสงบ ดีบ่ <laughs> ดีบ่ <laughs> คันธรรมะเข้าฮอดใจแล้วเป็นจังซั่น ฮ้อนส่ำใด ใจก็บ่ฮ้อนนำเย็นสบายคือเก่า คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะเราอริยสาวกทั้งหลายนะ ถึงว่าภาวะของโลกสิเปลี่ยนแปลงไปลักษณะจังใดก็ตามสภาพจิตมีแต่ความสงบความเย็น เป็นอยู่จังซี่ คันว่ามีผู้ใดตายปั๊บโอ้ธรรมดา เราก็จะตายเหมือนเขาเขาก็ตายเหมือนเรา คันผู้ใดเจ็บป่วยธรรมดาเราก็เหมือนเขาเขาก็เหมือนเรา คันมีผู้ใดเฒ่าแก่ ก็โอ้ธรรมดาเราก็เหมือนเขาเขาก็เหมือนเรา มีแต่ปลงธรรมสังเวชจังสิ ความทุกข์สิห่างจากจิตจากใจทันทีอันนี้อานิสงส์ของการ ปฏิบัติธรรมเป็นแนวนั้นเพราะฉะนั้นจึงว่าเห็นญาติโยมทั้งหลายพากันประพฤติปฏิบัติธรรมถึงว่าสิมีเวลาน้อยๆปฏิบัติยามมันฮ้อนจึงถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายต่อกิเลสว่าซั่นเถาะท้าทายต่อพญามาร ได้อย่าง องอาจว่าซั่นเถาะปฏิบัติธรรมยามฮ้อนเหือไหลไข้ย่อยมันฮ้อนเนาะห่มใหม่ก็บ่หลาย แต่ว่าญาติโยมทั้งหลายก็พากันตั้งจิตตั้งใจประพฤติปฏิบัติเต็มความสามารถ ส่วนผู้ใดบ่ได้มีโอกาสมาเดินมานั่งนำกลางเว็นกับมากลางคืนแน่จังซี่มันก็ล้วนแล้วแต่เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดคุณงามความดี เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดบารมีทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นตัวพี่เด้จังสิแม่นแท้ เรือนใจคือธรรมะ ผู้ใดมีเฮือนใจ ว่าธรรมะคือเรือนใจเนี่ย ใจของเฮามีเฮือนแล้วนี่เฮือนเย็นว่าซั่นเถาะฝนตกมาก็บ่เปียกแดดมาก็บ่ฮ้อนก็อยู่เย็นเป็นสุขคือกันกับเฮือนกาย ผู้ใดมีเฮือนบ่หัว เวลาฝนตกเจ้าของบ้านก็อยู่สำบาย แดดออกเจ้าของบ้านก็อยู่สำบาย บางบ้านก็มีพัดลมบางบ้านก็มีแอร์ คันอยากกินของเย็นๆก็มีตู้เย็นอยากกินของร้อนๆก็อุ่นเอา เจ้าของบ้านมีความสุขเพราะสิ่งอำนวยความสะดวกสบายเป็นเหตุเป็นปัจจัย ข้อนี้ฉันใด เฮือนใจก็คือกัน ถึงว่ากิเลสมันสิเร่าร้อนเป็นเพลิงทุกข์เพลิงกิเลสเนี่ยเป็นไฟ กิเลสนี่คือไฟ ถึงแม้ว่า มันจะมีอยู่ แต่ว่าเฮามีธรรมะเป็นเรื่องของใจแล้ว ใจของเฮาบ่หัวด้วยความโลภความโกรธความหลงแล้ว ผู้นั้นก็สิเย็น เย็นอันนี้คืออานิสงส์ของการประพฤติปฏิบัติธรรมเพราะนั้นมื้อนี้ญาติโยมทั้งหลาย ที่มาร่วมกันถวายความอุปถัมภ์ประถากอาตมาภาพได้กล่าว